สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะวีมีเรื่องอยากจะมาแบ่งปันค่ะประสบการณ์เนื่องจากว่าตอนนี้มาเที่ยวที่หัวหินแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาเที่ยวแล้วเนี่ยรอบนี้เราได้อะไรกลับไปบ้างนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าในยุคของโควิดนะคะในยุคธุรกิจที่ ในยุคของเศรษฐกิจที่หลายๆอย่างมันอยู่ในขาลงเนี่ยแต่เรามาดูว่าเอ๊ะทำไมโรงแรมที่เรามาพักเนี่ยก็คือโรงแรม Marriott เนี่ยทำไมเขาถึงมีลูกค้าจำนวนเยอะมากนะคะแล้วก็ทำไมเขาถึงฝ่าวิกฤตไปได้ พอมาดูแล้วเนี่ยก็พบว่ามันก็มีอยู่ทั้งหมด4ข้อนะคะที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือค่ะ ลำดับแรกนะคะก็คือว่าในทุกวิกฤตเนี่ยมีโอกาสเสมอไม่ว่าธุรกิจจะลงขนาดไหนหรือจะเป็นขาลงขนาดไหนเนี่ยมันจะมีธุรกิจบางธุรกิจหรือมันก็อาจจะมีงานบางงานที่เป็นขาขึ้นเสมอ นะคะไม่ใช่ทุกอย่างจะแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอปัญหานะคะหรือเจอวิกฤตเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะเจอแต่ปัญหาทั้งหมดนะคะมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ นะคะข้อที่2ค่ะข้อที่2ก็คือ พบว่าที่เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะคะก็คือตอนที่เรารอเช็คอินเนี่ยคือลูกค้าเยอะมาก แสดงว่าเขามีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างนะคะจากที่อื่น เวลาเรามาดูเนี่ยเราก็พบว่าเวลาเราเดินเข้ามานะคะข้างในนะคะโรงแรมเนี่ยเราพบเลยว่าเฮ้ยที่นี่เนี่ย เขามีการออกแบบค่ะให้ทุกๆห้องที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยติดสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยนะคะสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยก็จะมีหลายแบบซึ่งเดี๋ยววีเล่าให้ฟังในตอนท้ายค่ะ ชายหาดของที่นี่ค่ะที่เห็นข้างหลังเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าชายหาดที่เนี่ยสวยมากแล้วก็ทรายเนี่ยจะมีความละเอียดซึ่งเดาได้เลยว่าเขาน่าจะจัดการอะไรบางอย่างกับชายหาดที่นี่เวลาเราเดินเนี่ยทรายมันจะนุ่มมากนุ่มเหมือนกับเวลาที่เราไปเที่ยวที่ เกาะบางเกาะนะคะที่มันมีความแบบสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อารมณ์มันก็คล้ายๆกับไปเดินภูเก็ตเลยค่ะแต่เราไม่ต้องไปถึงที่นั่นเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่หัวหินนะคะ สิ่งที่3ก็คือเรามาเที่ยวเนี่ยเราจะพบว่ามีครอบครัวค่ะจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้านะคะที่สำคัญของเขาเลยก็คือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวเด็กๆทุกคนที่มาเช็คอินค่ะครอบครัวค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเด็กๆมาทั้งนั้นเลยนะคะเวลาเช็คอินจะเห็นข้าวของอุปกรณ์ต่างๆของเด็กๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะคะต่อไปเวลาที่บรรยากาศแรกที่เข้ามาเนี่ยพบได้เลยว่า มีการต้อนรับที่เขาเรียกว่าคือมีความตั้งใจค่ะที่จะต้อนรับคนที่มาก็คือว่าอันดับแรกก็คือ Welcome Drink เนี่ยให้สำหรับทุกคนมี Welcome Drink สำหรับผู้ใหญ่มี Welcome Drink สำหรับเด็กแล้วก็มีไอศกรีมสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับคนที่รอเช็คอินเนี่ยอาจจะรอนานเลยเขาก็มีตรงนี้เนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆก็จะไม่ซุกซนค่ะก็จะนั่งทานไอศกรีมกันอยู่กับที่นะคะ ทีนี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ต่อไปค่ะในทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอขึ้นอยู่กับว่าในวิกฤตนั้นน่ะเราจะเป็นคนที่หาโอกาสเจอหรือเปล่า นะคะไม่ใช่ทุกๆคนจะแย่ลงนะคะอันนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูค่ะว่า สิ่งที่เขาใส่ใจกับลูกค้ามากๆที่นี่ที่แตกต่างเลยนะคะก็คือว่าสระว่ายน้ำของที่นี่ค่ะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูค่ะสระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยมีตั้งแต่0เมตรนะคะอันนี้สำหรับเด็ก 1-5 ปี 0.3 เมตรก็คือแบบสำหรับเด็กๆเล็กๆประมาณ 1-5 ปีสามารถเล่นได้ผู้ปกครองสามารถที่จะดูเขาได้เลยนะคะมีสระว่ายน้ำ 0.9 เมตรสำหรับเด็กโตหน่อยนึงแล้วก็ 1.1 เมตรนะคะ 1.1 เมตรเนี่ยสำหรับ เด็กที่โตขึ้นมาหน่อยสักป.3 ป.4 ป.5 แล้วก็เป็นสระของผู้ใหญ่ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบเล่นสระว่ายน้ำแบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะแต่ละสระก็จะมีเครื่องเล่นซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับครอบครัวที่จะเข้ามาเช็คอินที่นี่นะคะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะมี kids club มีสนามเด็กเล่น ทีนี้สุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อเรานะคะเห็นว่าในขณะที่นะคะมีวิกฤตอยู่นะคะในขณะนี้เนี่ยแต่ว่าบางธุรกิจหรือว่า บางอาชีพเนี่ยเป็นขาขึ้นหรือว่าสามารถทำกำไรได้แล้วเราได้เรียนรู้อะไรค่ะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างค่ะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สิ่งที่2ก็คือเราต้องมองหาความถนัดในตัวเองว่าวันนี้เรามีความถนัดอะไรนะคะลองเริ่มต้นทำดูค่ะว่าถ้าเรามีความถนัดอะไรเนี่ยเริ่มต้นได้เลย สิ่งที่3ค่ะ ก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยให้ดูว่ามันตอบโจทย์กับธุรกิจ หรือว่าตอบโจทย์การตลาดของปัจจุบันและอนาคตหรือเปล่านะคะธุรกิจบางอย่างหรืออาชีพบางอย่างเนี่ยหายไปแล้วนะคะ จากยุคอดีตเช่นเทปคาสเซ็ตปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีแล้วนะคะหรือแผ่นซีดีก็น้อยมากเลยทุกวันนี้ก็จะเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตหรือว่าในโลกออนไลน์อื่นๆค่ะเราลองมองหาค่ะว่าธุรกิจอะไรที่เหมาะสมกับเราหรือว่าตอบโจทย์กับเรานะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือลงมือทำค่ะทำแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนสำเร็จค่ะเพราะว่าทุกๆวิกฤตค่ะมักจะมีโอกาสเสมอเพียงแต่ว่าใครเท่านั้นเองที่จะมองหา นะคะมองหาโอกาสนั้นเจอนะคะแล้วก็พบกันนะคะที่ความสำเร็จนะคะทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ